สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABIN STAY นะครับ ผมฟุกนะครับจะมารีวิวเต็นท์ Ogawa วิธีการที่จะกางนั้นมันมีวิธียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูจากอุปกรณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวโครงนะครับเหล็กเสาของเต็นท์ ส่วนใบนี้ก็จะมีตัว flysheet และตัว inner เต็นท์นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู ในถุงของตัวเสาเต็นท์นะครับ มันก็จะมีตัวถุงอีกชั้นเพื่อกันไม่ให้ตัวเสาเนี่ยทะลุถุงออกมาก็คือ save ถุงไว้นั่นเอง เรามาดูว่าอุปกรณ์ในถุงมีอะไรบ้างนะครับจะมีเสาทั้งหมด 1 2 3 นะครับที่อยู่ ด้านบนเป็นตัวหลังคานะครับ มีตรงนี้อีก 4 ชิ้นนะครับ จะเสียบอยู่กับตัวนี้ของบนหลังคาเหมือนกัน ตรงตัวขานะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด 4 ขา เริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาชุดเหล็กทั้งหมดเนี่ยของเราเนี่ยมาเรียงกันให้เป็นโครงก่อน แล้วค่อยประกอบไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราหยิบเสาคานตัวแดงมาก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าอย่างนี้เลย มันจะมีสลิงอยู่ นี่นะครับ จะได้ด้านนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ว่ามันจะมีเสาหน้านะที่มีจุกสีดำเนี่ย ก็คือเต็นท์เราอยู่ด้านไหน ก็คือตรงนี้คือด้านหน้าของเต็นท์นะครับ เราก็วางไปเลย ก็ทำอย่างนี้อีก2ตัว แล้วก็ด้านข้างนะครับ เมื่อเราเรียงได้3เสาตรงนี้แล้วนะครับ เราก็หยิบคานข้างบนมา ตัวคานข้างบนเนี่ย ก็ แค่นี้ เราก็มาเรียงไว้ เราก็จะเอาขามา เรียงไว้ตามมุมต่างๆ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ตรงนี้ข้อต่อของตัวประกอบมันจะเป็นตัวข้องออย่างนี้นะ เนี่ยเป็นตัวอย่างนี้นะ ตรงนี้เราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย มันจะมีช่องอยู่ ช่องอย่างนี้ ตัวนี้นะ เราเสียบไปตรงไหนก็ได้นะ แล้วเราก็หมุนให้มันมาเข้าล็อก นี่นะครับ เพื่อนๆก็เสียบเข้าไป แล้วก็หมุน ให้มันดังกึก กึกแค่นี้เรียบร้อย ทำอย่างนี้ให้หมดนะครับผม ตอนนี้ผมก็ประกอบตัวหลังคาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่มันจะได้เป็นแบบนี้นะ พอได้เป็นอย่างนี้แล้วคราวนี้ก็เหลือแต่ตัวขา แต่ทีนี้เนี่ยตัวขาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด3ท่อนนะ ตัวเนี้ยที่มีตัวเนี้ยก็คือจะอยู่ล่างสุดให้เราประกอบแค่2ท่อนตรงนี้ก็พอ นี่2ท่อนอย่างนี้นะ ข้างล่างนี้งอไว้ก่อน แล้วเราก็ เสียบไปเลยของทุกมุมนะ ทุกมุม แต่อย่าลืมนะข้อนี้ปล่อยงอไว้ก่อนนะ เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนนี้ประกอบขาเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยที่เอา ขาเนี่ยอีกข้างสุดท้ายเนี่ยงอไว้ก่อนเพื่อที่เดี๋ยวตอนเราเอา flysheet มาคุมเนี่ยจะได้คุมง่ายขึ้น เดี๋ยวเราเอา flysheet มาคุมกันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าในถุงนี้เนี่ยจะมี ตัว inner เต็นท์แล้วก็ตัว flysheet เต็นท์นะครับ เราก็จะเอาตัว flysheet เนี่ยออกมาคุมก่อน ในตัว flysheet นะเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนอยู่ด้านหน้าให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ รอยย่นๆอยู่ก็ตรงนี้คือด้านหน้า จะมี ตัววอลโคเนี่ยทั้งหมด3จุด 1เนี่ย2แล้วก็3จุดก็คือไอ้3จุดตรงนี้ จะมาอยู่ตรงนี้ของแต่ละจุดนะด้านหน้าทั้ง3จุด เพื่อนๆก็ดูว่าตรงไหนคือจุดตรงกลางเราก็เอามาใส่ตรงกลางให้ได้ก่อน ตอนนี้เมื่อเราคุมตรงนี้ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นะเราแกะออกนะ ตึ๊บ ใส่เข้าไป ก็รัดปิด แค่นี้จบ ทำอย่างนี้ทั้ง3มุมเลยนะครับ เมื่อเรารัดตัวด้านหน้า flysheet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยกขาที่เรางอไว้ทั้ง4จุดนะครับเอาขึ้นได้เลย โอเค พอเราขึ้นขาทั้ง4มุมเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเราต้องเข้ามารัดตัววอลโคข้างในเต็นท์ก่อนนะครับจะมีทั้งหมด4จุดนะครับ แล้วก็แกะออกมารัดลงไปกับเหล็กนะครับ โอเคทำอย่างนี้ทั้ง4มุมนะครับ ต่อไปคือขั้นตอนการจัดทรงโครงเต็นท์ของเราก่อนนะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงมุมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเส้นนี้นะครับจะมีจุดเพื่อที่จะเอาไว้เสียบกับตัวนี้ นี่ตัวนี้ของเต็นท์เราดึงมาได้เลย ดึงแล้วก็เสียบลงไป แค่นี้ ทำอย่างนี้ทั้ง4มุมนะครับผม ใส่ทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะให้เราดูตัวเส้นสีดำเนี่ยนะครับให้มันตึงพอดีเต็นท์มันก็จะตึงพอดีนะครับจะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย นี่นะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวกราวชีทเนี่ยมาปูก่อนที่เราจะกาง inner เต็นท์นะครับเพื่อนๆครับนี่คือกราวชีทที่เราจะเอามาปูกันนะครับกราวชีทเนี้ยผมสั่งมาจากเพจ flysheet ไทยนะครับเขาจะตัดมาให้พอดีตัวเต็นท์เราเนี่ยจะขนาด3เมตรคูณ 2.2 ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้อีกว่าสเปคเต็นท์ตัวเนี้ยขนาดเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆไปสั่งกับร้าน flysheet ไทยเพื่อนๆก็บอกได้เลยว่ารับกราวชีทของ Ogawa Type 52R นะครับผม เขาจะมีถุงเนี่ยมาให้เลยนะตัวผ้ากราวชีทเนี่ย ด้านที่ปูก็คือด้านที่คว่ำลงกับพื้นน่ะ เพื่อนๆสังเกตดูว่าจะเป็นด้านที่พื้นมันจะมันๆก็คือจะเป็นตัวกันน้ำเนี่ยซึมขึ้นมาบนเต็นท์ของเรานี่คือด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปปูกันเลย โอเคครับตอนนี้ผมปูตัวกราวชีทเสร็จแล้ว ร้อนมาก ดูเหงื่อดิ โอ้ย เดี๋ยวเราจะเอาตัว inner เนี่ยมาใส่ก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาตัว inner เต็นท์เนี่ยมาเกี่ยวนะครับก็คือมีจุดนี้นะครับจะมีรูอยู่ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่จุดนี้นะเราจะมาเกี่ยว1 2 3ด้านหน้านะครับตรงนี้จะมี1 2บนนี้นะ แล้วก็3ก็อยากรู้ว่าตรงไหนคือด้านหน้าของ ogawa รุ่นนี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยดูตัวหน้าต่างตรงนี้นะหน้าต่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ ogawa รุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าพอเราได้ด้านหน้าแล้วเนี่ยเราก็มาหาดูว่าตัวตะขอเนี่ยอยู่ตรงไหน แต่ให้เพื่อนๆเริ่มจากตัวด้านหลังก่อนนะ เราต้องเกี่ยวจากด้านหลังก่อนแล้วค่อยออกมาเกี่ยวตัวด้านหน้านะเพื่อนๆดูมันจะเป็นตัวตะขออย่างนี้นะเห็นไหมเราก็จะมาเกี่ยวอย่างนี้เลยนี่นะ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ปึ๊บ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราได้ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับทุกจุดของตะขอเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกันทุกอันแล้วเพื่อนๆก็มาใส่ด้านหน้านะ ตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆใส่จากด้านนี้นะนี่ด้านนี้ ให้ตะขอเนี่ยมันเกี่ยวเข้า จากทางด้านหน้าเนี่ยเข้าไปนะเพราะว่าพอเราตอนเราดึงออกส่วนตัวนะครับผมว่ามันน่าจะเนี่ยดึงออกมาง่ายกว่าถ้าด้านนี้มันจะยากกว่าถ้าด้านหน้าเนี่ยมันจะง่ายกว่าใส่ทุกมุมเลย ปึ๊บ ตัวนี้มันจะเป็นยางยืดนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะเราสามารถดึงมันได้ วัสดุเขาทำมาแข็งแรงอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวค่ะ ปึ๊บโอเค หลังจากที่เพื่อนๆใส่ inner เข้าไปแล้วนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะตอนนี้ที่เห็นว่ามันยังแปลกๆอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้ดึงมุมมันทั้งหมด4มุมให้ตึงเดี๋ยวเราไปดึงกันต่อเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวมุมของ inner เต็นท์เนี่ยจะมีจุดตะไคร่อย่างนี้เหมือนกันนะครับนำมาเสียบไว้กับตัวนี้ยกขึ้น ตึ๊บโอเค เพื่อนๆทำอย่างนี้นะครับทั้ง4มุมเลย จุ๊บ ตอนนี้เนี่ยผมนำมุมของ inner เต็นท์เนี่ยใส่เข้าไปทั้ง4มุมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เสร็จประมาณ 90% แล้วต่อไปเนี่ยเหลือแค่ตอกสมอนะครับมาดูตรงที่จุดตอกสมอกันนะ นำจุดนี้เนี่ยจะเป็นของตัว flysheet นะครับแล้วก็วงนี้เนี่ยจะเป็นของตัว inner เพื่อนๆนำสมอเนี่ยเสียบเข้าไปคู่กันทั้ง2อัน แล้วก็ตอกลงไปได้เลยทั้ง4มุม แล้วก็ส่วนทางด้านหน้านี้ดึงขึ้นมาแล้วก็ตอกลงไป เพื่อนๆก็เสียบลงไปเลย2อัน ตอกได้เลย โอเคเสียบลงไป เพื่อนทำอย่างนี้ทั้งหมด4มุมก่อนนะครับ เมื่อผมตอกทั้ง4มุมเรียบร้อยแล้วนะต่อไปผมก็จะมาไล่เก็บตัวที่จะกางเต็นท์ให้ตึงและสวยเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด7จุดด้วยกันนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีตรงนี้นะครับ1 2 3ตรงด้านหน้าเต็นท์นะครับจะมีจุดหนึ่ง ตัวด้านหลังนะครับด้านนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเชือก ยางยืดเนี่ยทั้งหมด2เส้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวเส้นทางขวานี่นะครับจะมี2เส้นมันจะมีซิปอยู่นะครับเราจะ ใช้ตัวเชือกยางยืดเนี่ยที่อยู่ด้านริมของแต่ละฝั่งตัวฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เหลือด้านข้างนะด้านข้างนี่อยู่ตรงกลางเลย นี่นะครับด้านข้าง มีอยู่เส้นเดียว โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกของเต็นท์ก่อนนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีหน้าต่าง2บานนะครับตัวประตูเนี้ยสามารถรูดซิปปิด ลงมาได้เลย หรือไม่เราแค่ติดตีนตุ๊กแกอย่างเดียวก็ได้นะมันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ส่วนมากเขาจะเปิดไว้กันนะ ตรงนี้จะมีที่ล็อก ประตูด้านหน้านะทั้งสองด้าน ทั้งสองฝั่งตรงนี้จะมีมุ้งหน้าต่างก็คือตัวมุ้งเนี่ยเราจะสามารถเปิดด้านในได้แต่คือไม่ใช่อยู่ข้างใน inner เต็นท์นะอยู่ตัวด้านใต้ flysheet นี่นะครับตัวนี้นะ แต่เราไม่ได้เอื้อมเปิดจากข้างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าด้านในเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะเปิดจากข้างในนี้ได้ยังไง ต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวด้านในให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่าด้านในเนี่ย จะมีหน้าตาเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะครับ เริ่มจากหน้าต่างนี้นะครับ เราสามารถเปิดได้อย่างนี้เลย เปิดเสร็จ ม้วน โอเค โล่งมากๆเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลยเนาะ ตัวนี้เนี่ยหน้าต่างด้านข้างนะมันจะมีซิปทั้งหมด2ชั้นนะครับถ้าเราเปิดตัวชั้นแรกก็คือตัวนี้ ก็คือเป็นมุ้งของตัวใน inner เต็นท์นี่นะครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีหน้าต่างด้านนอกอยู่จะมีตัวซิปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถเปิดได้เลย นี่นะครับแล้วก็ล้วงมือออกไปเปิดด้านนอก อย่างนี้ ตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแก นี่ แค่นี้ง่ายๆเลย แล้วก็ปิดกันแมลงเข้า สังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเชือกที่ผมเนี่ยเอามาใส่ไว้เอง ของตัวเต็นท์เนี่ยมันจะมีเหมือนรูห่วงเอาไว้ให้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยมีไว้ให้ทำไมนะ แต่ว่ามันจะมีทั้งหมดเนี่ยมี6มุมนะครับ ก็คือด้านข้างเนี่ยมี2ด้านบนนี้ ตรงนี้ก็จะมี1แล้วก็มีด้านหน้า นี่นะครับ ด้านหน้าอีกก็2อันนี้3 4นะ แล้วก็5 6แต่ว่าผมเนี่ยจะเอาเชือกเต็นท์เนี่ยมารัดไว้เพื่อที่จะเอาไว้เวลาเราตากผ้าขนหนู ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เอาไปใช้ตามกันได้นะครับ ด้านหลังของเต็นท์เนี่ยดูข้างบนก่อนนะ ตัวข้างบนเนี้ยก็จะมี2ซิป2ชั้นเหมือนกัน ชั้นแรกก็คือเหมือนเดิม เปิดมาเป็นมุ้ง เราเปิดอีกชั้นหนึ่งเนาะปุ๊บ ก็จะเป็นตัวข้างนอกของ flysheet เพื่อนๆก็เปิด อย่างนี้ ด้านของตัว flysheet เนี่ยก็จะมีตัวเก็บ ตรงนี้ก็ม้วนเก็บ แต่ไฮไลท์เลยคือตรงนี้นะ สังเกตว่ามันจะเป็นประตู คือตัว ogawa เนี่ยจะเข้าได้2ทางก็คือทางด้านหน้าเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะ ทางที่ผมเข้ามา แล้วส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นประตูหลัง ตรงเนี้ยก็จะมี2ชั้นเหมือนกัน ก็คือซิปชั้นแรกนะครับ พอเพื่อนๆเปิดเนี่ยก็จะเป็นมุ้งเลย เป็นมุ้งใหญ่ๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะออกไปเปิดตัว terrace ด้านหลัง คือ ogawa ตัวนี้จะมี terrace ด้านหลังด้วย เพื่อนๆสามารถเปิด terrace ออกไปได้ และตรงนี้เราสามารถมองวิวได้เลย ตัวเต็นท์ ogawa นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นวัสดุเหมือนผ้าเต็นท์ทั่วไปนะครับ แต่ที่ไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ยคือข้างบนเนี้ยนะครับ ในตัว inner นะ ตรงนี้จะเป็นผ้านะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นผ้านะ ผมไม่แน่ใจว่าผ้าอะไร แต่ว่าน่าจะเป็นผ้า cotton นะ แต่ว่าไม่ได้หนามาก จะมีบนหลังคานี่ทั้งหมดเลย ส่วนตรงนี้ ยังเป็นผ้าเต็นท์ปกติอยู่ แล้วก็ตัวด้านล่างของฝั่งหน้าต่าง ทั้งสองด้านนะ จะเป็นผ้าเหมือนกัน นี่นะครับ แต่เพื่อนสังเกตว่าจะมีหน้าต่างรอบด้านเลยนะ ใครว่าตัวนี้ร้อนนะ ไม่ร้อนนะ ผมรับรอง ส่วนที่เก็บของก็จะมี2ด้านนะครับ ด้านนี้ กับด้านนี้ เวลาผมนอนเนี่ยนอนกัน2คนนะ จริงๆเต็นท์เนี้ยนอนได้ประมาณถ้าแบบเต็มที่เลยผมว่าให้4คนนะ4คนน่าจะเต็มที่แล้ว เอาแบบไม่อึดอัดมากนะ แต่จริงๆผมว่า2คนเนี่ยกำลังดีนะ ผมจะนอนตรงนี้ กับตรงนี้ และจะเหลือทางตรงกลางเนี่ยเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้เดินเข้าออกประตูตรงนี้ได้สะดวก นะ เดี๋ยวจะออกไปกางตัว terrace ด้านหลังให้เพื่อนๆดู นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันจะทะลุกันไป ถึง2ฝั่งเลย เดี๋ยวผมจะมาเปิด terrace ด้านหลังไปให้เพื่อนๆดูกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าอย่างแรกเนี่ย ตัว ogawa ตัวเนี้ยเขาไม่มีตัวเสามาให้เรานะ ต้องซื้อเสาแล้วก็ตัวเชือกเนี่ยมาเองสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้เสาตัวนี้นะครับ สูงเนี่ยข้างละ180เซน ตัวนี้เนี่ยเป็นเสาของวิดาริโดเสาต้นหนึ่งเขาเนี่ยจะสูง2เมตร40ท่อนหนึ่งเนี่ยมันจะยาว60เซน3ท่อนก็180เซนผมกะว่าใช้แค่180เซน2เสาก็พอแล้วก็ตัวเชือก2เส้นโอเคเดี๋ยวผมไปกางให้ดูครับ ประกอบเสาก่อนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นมันเป็นลายไม้อย่างเงี้ยนะจริงๆของวิดาริโดเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะ แต่ว่าผมไปซื้อสติกเกอร์ใน Shopee เนี่ยเอามาม้วน แต่จริงๆมันไม่เรียบร้อยหรอกนะแต่ม้วนไปงั้นแหละให้มันดูไม่ใช่สีแดงก็พอ นะพอประกอบเสร็จสวยเลย เพื่อนๆถ้าชอบก็ลองไป DIY ดูได้นะ เพราะว่าผมเห็นเสาที่มันเป็นลายไม้ทำลายไม้มาเลยอะราคาค่อนข้างสูงอยู่ เลยคิดว่าเราสามารถทำเองได้ก็ทำเองดีกว่า เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่าที่ผมบอกว่าให้เราตอกสมอตัวเชือกด้านริม คราวนี้เชือกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นของตัวฟลายชีทของตัวเต็นท์ เพื่อนๆก็แกะแล้วก็รูดขึ้นมาได้เลย เป็นไงครับ สุดยอด ตอนนี้ผมว่ากางตัว terrace ด้านหลังของ ogawa เรียบร้อยแล้ว สวยมากเลยนะครับ ดูนะครับว่านี่ ถ้าเราอยู่ในเต็นท์นะ เห็นไหมครับ โอ้โหเห็นวิวกว้างมาก ถ้าตอนกลางคืนเราจะนอนเราอยากให้เป็นส่วนตัว เราก็สามารถใช้ตัวผ้าด้านในเนี่ยรูดซิปปิดได้เลย โดยที่ไม่ต้องปิด terrace นะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เต็นท์ ogawa Type 52R ของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยถูกใจแล้วก็กดติดตามช่อง CABIN STAY ของผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าถ้ามีอะไรอยากมารีวิวอีก เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย